สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush นะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการซื้อขาย ไอ ดี และผมอยากจะมาย้ำเพิ่มเติม จริงๆจะเรียกว่าเป็นค่าโง่ก็ได้ เป็นค่าโง่ส่วนตัวที่ผมโง่เองนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะบอก แต่ผมว่าอาจมีบางคนที่อาจพลาดแบบผมก็ได้ ดังนั้นก็เลยคิดว่าเออ ก็ทำมาบอกดีกว่า ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องมีนะครับในการซื้อขาย ไอ ดี นะ หนึ่ง หาตัวกลาง อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น แอดเอก็คือกลุ่มหลักแสนคนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มหลักในนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าคนเยอะที่สุดละ หลังจากที่เราได้ตัวกลางแล้วต่อไปก็ไปข้อที่สองกันต่อได้เลยนะครับ ข้อสองก็คือหลังจากที่เราได้รหัสมาแล้วเนี่ยไอรหัสผมขอปิดไว้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนเป็นรหัสที่ผมใช้งานอยู่ คือว่าหลังจากที่ได้รหัสมาแล้วเนี่ยผมทำการใส่ใช่ไหม แต่หลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เห็นป่ะ เกิดข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อ Play Store งงไหมคืออะไรวะผมก็ไม่เข้าใจ อ่ะ โอเค ต่อ หลังจากนั้นใส่อีกทีนึงรหัสเป็นแบบนี้ไปแล้วครับ งงไหม งั้นหมายความว่าจริงๆอ่ะ มันมีรูปแรกก็คือหลังจากที่ผมใส่ไปแล้วเนี่ย มันขึ้นว่าทำการเชื่อม คือตามปกติมันต้องขึ้นว่าทำการเชื่อมต่อ ถูกไหม แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นแบบนั้นฮะ มันดันขึ้นแบบนี้ ตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้แท็บเล็ตที่ผมใช้อยู่อ่ะ เน็ตมันดันมีปัญหา มันเลยเกิดขึ้นอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเลยครับ เออ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะนั่นแหละคือปัญหา พอหลังจากนั้นผมก็เลยทำการลบเกมและลงใหม่อีกทีนึงใช่ป่ะ ลบเกมลงใหม่เสร็จปั๊บเป็นยังไงล่ะ นั่นแหละคือปัญหาครับ ไอ ดี เป็นแบบนี้เลย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการอยากจะย้ำในข้อสองก็คือหลังจากที่ใส่รหัสไปแล้วอ่ะ ข้อที่คุณไม่ควรทำมากที่สุดก็คือการลบเกมออกครับ นั่นแหละคือปัญหา ถ้าลบแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ไปเลย เพราะว่า ไอ ดี ที่หลังจากได้มาแล้วอ่ะยังไม่ได้ทำการผูกอะไรทั้งนั้นและมันใส่ได้แค่ครั้งเดียว หลังใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทันทีเลย ก็เลยทำอะไรต่อไม่ได้ นี่แหละคือค่าโง่นะครับ และส่วนในตอนนั้นตอนตอนแรกอ่ะผมคิดว่าแอดเขาโกง แต่จริงๆคิดไปคิดมาแล้วมันไม่น่าใช่ เพราะเขาให้รหัสผมมาแล้ว แล้วผมก็ใส่ไปแล้วด้วย ดังนั้นอันนี้เป็นค่าโง่ของผมเอง แต่ว่าทีนี้พอผมไปถามผมก็รู้แหละว่าเขาคงช่วยอะไรผมไม่ได้ตามเนี้ย ดังนั้นผมเลยไม่มีทางเลือก ดังนั้นก็เลยโอเค เอาวะ ก็เลยซื้ออีกรอบหนึ่งละกัน ก็นี่แหละอย่างที่เห็น เท่ากับว่า ไอ ดี ลองที่เห็นว่ามีแซงคูดนะครับ ที่เพิ่งรีวิวไปอ่ะ เท่ากับผมซื้อสองรอบ นั่นแหละที่ต้องการจะบอกว่ามันคือค่าโง่นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาการซื้อ ไอ ดี อยู่ถือว่าเป็นการบอกย้ำเตือนแล้วกันเนาะ ว่าหลังจากได้รหัสมาแล้วกรุณาอย่าลบ มันอาจจะเน็ตมีปัญหาหรือมันไม่เชื่อมอะไรแบบนี้ ถือว่าหัวข้อนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังละกันนะครับ ประมาณนี้แหละ